ได้ แต่ก็หากไม่สงสัยนะที่พูดนี่ เวลาที่เป็นมหาสติมหาปัญญานี่เราก็ไม่ทราบนี่มันก็จะปิดหมดที่ทีนี้เราก็พอ สิ้นสงสัยยุติแล้วนั่นแหละเราจึงพิจารณาไต่ตองอ๋อมหาสติมหาปัญญาเป็นอย่างนี้เอง นี่ก็บอกว่าสิ้นสงสัยไง พระอรหันต์ก็ไม่เป็นเพราะหากเป็นสมมุติ นั่นพระนาคา พระสกิทาคาพระโสดาเขาก็หากเป็นสมมุติในการเดินทาง เมื่อสิ้นสมมุติแล้วไม่มีคำพูด นั่นจิตที่สิ้นสมมุติไม่มีคำพูด เพราะเป็นจิตที่เหนือสมมุติที่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่มันรู้มันเห็นข้อมันอย่างนี้นะแล้วแต่หมู่คณะครูบาอาจารย์จะเป็นยังไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นั่นเห็นไหมล่ะ นั่นก็เสียงฆ้องเสียงระฆังก็ดังกังวานกังวานขึ้นในสมัยปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552นี่ดูดิ อันนั้นปี 45นั่นที่เราสิ้นสงสัย เราไม่ได้สงสัยนี่ว่ามรรคผลปฏิพานเป็นยังไงพระอรหันต์เป็นยังไงนั่น พระอนาคาเป็นยังไงสกิทาคาพระโสดาเป็นยังไงนี่เราไม่สงสัยนะนี่เราพูดให้ฟังแบบเปิดจิตเปิดใจหรือว่าถึงจิตถึงใจนี่พูดอย่างนี้นะ เราเป็นของเราอย่างนี้นะ เมื่อมัน สิ้นสงสัยมันย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวว่ามหาสติมหาปัญญานี่หัวข้อไปหมดนะคือมหาสติมหาปัญญามันเห็นเพราะอย่างมันจะเห็นมันจะรู้ของมันนี่ นั่นเห็นนี่ก็คือสติใหญ่ก็คือมันตาเราที่สว่างสวายตาไม่ มืดบอดหรือตาไม่มัว นั่นเปรียบอย่างนั้นแหละมันจะเห็นหมดนะในการเดินทางของจิตนี่คือสติ นี่เรียกว่ามหาสติโหหมอบหมอบหมอบนะครับว่ามหาสตินี่นะ นี่นะแล้วมหาสตินี่เรารู้ได้ยังไงอ่ะก็รู้ได้เฉพาะตนอีกนะมหาสตินี่ เพราะเมื่อสเปตมานัตตาแล้วนี่ก็คือมหาสติก็อยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ญาณหมด นั่น มหาสติมหาปัญญาพวกเธอก็ต้องทิ้งหมด เหมือนพวกจอบพวกเสียมเหมือนมีดพระที่เราทำงานแล้วเสร็จสมบูรณ์เราก็ต้องเก็บไว้ นั่นแหละมหาสติมหาปัญญาโหเราก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะก็ไม่คิดว่าจะรู้ นั่นก็ไม่คิดว่าจะเห็นแต่มันรู้มันเห็นเข้ามานี่มันเห็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้สงสัยด้วย นั่น โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เป็นหากเป็นสมมุติ นั่น แม้แต่มหาปรินิพพานหากเป็นสมมุติเพราะอยู่ที่นั่นไม่มีสัญญาจำได้หมายรู้แห่งคำว่านิพพาน แห่งคำว่าพระอนาคาแห่งคำว่าพระอรหันต์พระสกิทาคาหรือพระโสดาไม่มี พอเข้าไปแล้วจบ นั่นแหละ เป็นผู้ที่ดับ ซึ่งวิญญาณอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีธาตุรู้ นั่นไม่มีการรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นใครมาจากไหนไม่มีคำว่าข้าพเจ้าไม่มีคำว่าตัวตนไม่มีคำพูดอีก นั่นแหละ พ่อแม่ครูอาจารย์นี่จึงเทศอย่างละเอียดนะ บอกว่าผู้รู้ไม่พูดอีกก็ใช่ดิ นั่นหรือผู้รู้ตอนนั้นก็รู้อย่างเดียวจะพูดได้ยังไง เพราะไม่มีสมมุติที่จะพูดไม่หากคำพูดว่ารู้ก็เป็นหากสมมุติพูดแค่นั้นเอง เพราะมันไม่มีนี่ นั่นมันไม่มีที่สมมุติก็จะเข้าไปเทศโปรดและไปพูดอะไรใดๆทั้งสิ้น โหนี่มันมาจากจันนะ ที่เรียกว่ามันเวลาที่มัน ตัดสินปัญหานี่โหแต่ว่าสามแต่โลกธาตุนี้ไหลรวมกันไหลรวมกันนี่เราก็ไม่เคยแต่เราเห็นแล้วเรารู้แล้วเราสิ้นสงสัยแล้วนี่มันหากเป็นของมันอย่างนั้น นั่นเจตนาที่อยากเป็นพระอรหันต์ก็ยุติไม่มี วางภาระสติที่โดดเด่นก็เหมือนปรับสภาพเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีนี่ มันไม่มีอะไรที่ว่าโดดเด่น เพราะมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีมันเกิดไม่เป็นอย่างนั้น มันจะโดดเด่นไม่ได้ ถ้าบอกว่าโดดเด่นนั่นก็ยังอยู่ในสมาธิ